สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับเรื่องเล่าจากไกรลาสในคลิปนี้เราจะมาเล่าเรื่องประวัติของพระศุกร์ค่ะ พระศุกร์เทพฤาษีเป็นโอรสของพระฤคุพรหมฤาษีประชาบดี ผู้เป็นมานสาบุตร หรือลูกที่เกิดมาจากใจของพระพรหม มารดาของพระศุกร์มีชื่อว่าปุโลมา มีลูกชายเจ็ดคน ในเจ็ดคนนี้พระศุกร์ได้ชื่อว่าเป็นบุตรที่แข็งแรงที่สุดและเป็นที่โปรดปรานของบิดามากที่สุดด้วย ครั้งหนึ่ง พระภฤคุมหามุนีเข้าญาณสมาธิอันลึกซึ้ง และเพลิดเพลินอยู่ในญาณนั้นเป็นเวลาช้านาน มีกายอันนิ่งแน่ไม่ไหวติง พระศุกร์ผู้เป็นฤาษีหนุ่มได้เฝ้าดูปรนนิบัติอยู่ใกล้ๆด้วยความภักดี กาลเวลาล่วงไปบิดาก็ยังไม่ออกมาจากญาณ พระศุกร์ไม่มีอะไรทำ ก็ออกมานั่งเล่นที่ชานอาสม ทอดสายตาดูท้องฟ้ายามเช้าอันงดงามด้วยสีสันวิจิตรการตา ประกอบกับปุยเมฆที่มีรูปประหลาดต่างๆลอยเอื่อยอยู่เป็นกลุ่มก้อน กำลังเพลินดูอยู่ ทันใดนั้นก็มีแสงวูบวาบมากระทบสายตา พร้อมกับเสียงเพลงอันอ่อนหวานไพเราะแว่วมาแต่ไกล และเสียงลำนำขับร้องนั้น ค่อยเข้าใกล้มาทุกทีจนอยู่เหนือศีรษะ เทพฤาษีหนุ่มเหลือบสายตามาเห็นเข้าพอดี จิตใจก็วาบหวามในทันที เจ้าของเสียงอันจับจิตนั้นคือนางอัปสรสวรรค์ที่สวยงามและทรงเสน่ห์ล้ำลึก ชวนให้หลงไหลในทันทีที่ได้เห็น นางชื่อว่าวิสวาจี เป็นบาทบริจาริกาของพระอินทร์ และเป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นยอดหญิงที่มีเสน่ห์ รุนแรงที่สุด แม้เทพเจ้าทั้งหลายผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เกรียงไกรเพียงใด ก็ต้องยอมสยบต่อนาง ไม่เคยมีใครใจแข็งต่อนางได้แม้แต่คนเดียว การได้เห็นวิสวาจีเพียงครั้งแรก ก็เป็นความสุขสดชื่น ไปนับพันปี เมื่อนางหอบผ่านไป พระศุกร์ก็ชะแง้แลตามนางไปจนสุดสายตา มีใจอันใฝ่ฝันกระสันหาติดตาตรึงใจไม่รู้วาย เหมือนดังเศษผงธุลีเหล็กที่ปลิวตามแรงดึงดูดของแม่เหล็กฉะนั้น ฤาษีหนุ่มเฝ้าแต่คำนึงถึงภาพนาง หลงไหลใฝ่ฝันถึงนางแต่ผู้เดียว จนเหม่อลอยไม่รู้สึกตัว ไม่ได้ยินเสียงนกที่เจื้อยแจ้วบนกิ่งไม้ข้างอาสม ไม่ได้ยินเสียงลมลู่กิ่งไม้ ไม่ได้ยินทุกสิ่งทุกอย่าง รอบกายมีแต่ความเงียบสงัด และในความเงียบสงัด อันหาขอบเขตไม่ได้นั่นเอง จิตวิญญาณของพระศุกร์ก็ออกจากร่างติดตามนางไป จนถึงอินทรโลก ท้าววัชรินทร์จอมสวงได้ ต้อนรับและให้เกียรติแก่พระเทพฤาษีเป็นอย่างสูง พาเที่ยวชมสวรรค์อมราวดีทุก ที่ทุกหนทุกแห่ง ในที่สุดเมื่อมาถึงสวนนันทวัน อันรื่นรมและคลาคล่ำไปด้วยนางฟ้าและอัปสรสวรรค์มากหน้าหลายตา อันชวนให้เพลิดเพลินจำเริญใจนั้น พระศุกร์ก็เหลือบไปเห็นวิสวาจี ผู้ที่ตนหลงไหล และนางก็ทอดสายตามาประสบพอดี ทั้งสองต่างหลงรักซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้ง จนไม่อาจคลาดสายตาจากกันได้ พระเทพฤาษีจึงบันดาลด้วยมโนมยฤทธิ์ กระทำให้บังเกิดความมืดมน อนธการ ขึ้นในสวงสวรรค์และเมื่อเหล่านางสวรรค์พากันตกใจ แตกหนีกันอลหม่าน พระศุกร์ก็ฉวยโอกาสนั้นโอบอุ้มนาง พาหนีไปจากที่นั่น คู่รักทั้งสองพากันหนีไปหลบพักอยู่ที่กระท่อมน้อยกลางป่า เชิงเขาหิมวัน และครองรักร่วมกันอย่างแสนสุข จนกาลเวลาผ่านพ้นไปถึง ห้าพัน ปี ตลอดเวลาที่เสวยสุขอยู่ด้วยกัน ทั้งสองเพลิดเพลินในกันและกันจนลืมเวลาที่ผ่านพ้นไป อย่างรวดเร็วราวกับติดปีกบิน กว่าจะรู้ตัว ผลบุญอันเกิดจากตบะญาณที่ได้กระทำมาช้านานก็ค่อยเสื่อมถอยลงไปจนเกือบหมดสิ้น และเมื่อถึง ห้าพัน ปี ทิพยวิสัยอันมีอยู่ในตนก็หมดสิ้นลง นางอันเป็นที่รักก็เริ่มเบื่อหน่ายตามประสานางอัปสร ผู้ไม่เคยอิ่มในความรัก และไม่เคยอยู่กับชายใดได้นาน วิสวาจีกล่าวแต่สามี ผู้เสื่อมสีอย่างไร้เยื่อใยว่า ดูก่อนอุสนัท เวลาของเราสิ้นสุดลงแล้ว ข้าจะต้องกลับไปสู่สำนักแห่งเท้าสจีบดีตามเดิม ข้ามีหน้าที่บำเรอแทบเท้าพระบาท เท้าเธอ ข้าอยู่กับท่านต่อไปไม่ได้แล้ว จงทราบเถิด ข้าแต่สวามี ขึ้นชื่อว่าอัปสรทุกตน ตั้งแต่มีกำเนิดจากฟองน้ำทะเลหลายอสงไขยกับ หลายมันวันตระ จนกระทั่งบัดนี้ โดยธรรมชาติเราเป็นสมบัติส่วนกลางของทวยเทพ เป็นผู้บำเรอชาย เราไม่เคยมีสามีแต่ผู้เดียวตั้งแต่ไหนแต่ไร เพราะฉะนั้นเราจะอยู่กับใครตลอดไปก็ไม่ได้ เพราะนั่นไม่ใช่วิสัยของเรา ท่านจงลืมเราเสียเถิด ลืมให้เหมือนบุคคลที่เคยฝัน ถึงแม้แต่เป็นความฝันที่สวยงาม งดงามเพียงใด แต่เมื่อตื่นแล้วความฝันนั้นก็ย่อมหายไป ไม่เหลือแม้แต่รอยทรงจำ ข้าขอลาก่อนนะบัดนี้ กล่าวจบร่างของนางก็หายวับไป จิตวิญญาณอันเปล่าเปลี่ยวและเศร้าสร้อยของพระศุกร์ ละวนาสมแห่งความหลัง ล่องลอยไปในท้องฟ้า ระเหเร่ร่อน ไปจนถึงดวงจันทร์และหยุดพำนักณที่นั่นช้านาน ในที่สุดก็ลอยกลับสู่พื้นพิภพ และถือกำเนิดเป็นข้าวเปลือกในนาของพราหมณ์ผู้หนึ่ง ในแคว้น ทัศสาร พราหมณ์ผู้เป็นเจ้าของนาได้กินข้าว อันหุงมาจากข้าวสารที่ตำออกมาจากข้าวเปลือก ในการนั้นรู้สึกว่ามีรสชาติอร่อยกว่าข้าวที่เคยบริโภคมาก่อน ก็เก็บไปให้แก่ภรรยาของตน ซึ่งกำลังมีครรภ์ นางได้บริโภคจนหมด พระศุกร์ก็เข้าถือปฏิสนธิในครรภ์ของนาง เวลาผ่านไปจนถึงกำหนดนางพราหมณ์ก็คลอดบุตรเป็นชายรูปงดงาม ล่ำสันแข็งแรงและเฉลียวฉลาดกว่ากุมารทั้งหลายในละแวกบ้าน เป็นที่รักและหวงแหนดั่งดวงใจของพราหมณ์ผู้เป็นบิดาและมารดายิ่งนัก โดยเหตุที่พระศุกร์เป็นเผ่าพันธุ์มหาฤาษี อันทรงตบะ ญาณแก่กล้ามาก่อน ความรักความยินดีในการบำเพ็ญโยคะตบะกรรม จึงสืบเนื่องมาแต่ชาตินั้น ปรากฏว่ากุมารน้อยพราหมณ์บุตร มีใจฝักใฝ่ในการดำเนินชีวิตแบบนักบวชและพึงใจในชีวิตอันสงบสุขในป่าดงพงไพรฉะนั้น เมื่อโตเป็นหนุ่มก็อำลาครอบครัวออกบวชเป็นฤาษีแสวงหาความวิเวก ท่องเที่ยวพเนจรไปจนบรรลุถึงป่าใหญ่ เชิงขุนเขาพระสุเมน อันเป็นหลักโลก สร้างวนาสมเป็นที่พำนัก บำเพ็ญตบะกรรมอันยิ่งยวดอุกฤษ มุ่งภักดีต่อองค์พระศิวะเจ้าเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุด และกาลเวลาก็ผ่านไปจนถึงหนึ่งมันวันตระ พระมุนีก็ยังมิได้บรรลุผลสมประสงค์ เพราะกรรมเก่ายังตามมาเป็นอุปสรรคต่อไปอีก ปรากฏว่า นางอัปสรวิสวาจีที่เคยเป็นคู่ชีวิตเก่าได้รับผลจากการกระทำของตน เพราะไปใช้อิทธิมายาลวงล่อพระนาถพรหมฤาษี และพระนารถมิได้หลงไหลเสน่หาดังที่คิด กลับสาปนางให้ไปเกิดเป็นกวางในป่าเชิงเขาพระสุเมน และในที่สุดก็เดินทางมาถึงเขตวนาสมอันเป็นที่อาศัยของสามีเดิมของตน พระมุนี ลงไปสู่ลำธารเพื่อตักน้ำในตอนเช้าวันหนึ่ง พอดีกับนางกวางวิสวาจีเดินมากินน้ำที่ริมฝั่ง ฤาษีเฒ่าแลไปเห็นนางกวางรูปงาม มีเขาเป็นกิ่งเหลืองอร่ามราวทองคำ และมีท่วงท่าเยื้องกลายชะไม้ชายตาราวกับว่านางเป็นมนุษย์ ก็บังเกิดความพึงพอใจ กรรมเก่าเข้าครองกมลสันดาน ยังจิตใจให้เคลิบเคลิ้มหลงไหล พระมุนีก็ได้นางกวางนั้นเป็นภรรยา จำเนียนการสืบมานางคลอดลูกเป็นชาย เป็นมนุษย์สุดงามเหมือนพระศุกร์ในชาติก่อน ทำให้ พระฤาษีทวีความรักในกุมารน้อยผู้เป็นบุตรยิ่งนัก ความรักความห่วงใยในกุมารผู้เป็นบุตร ทำให้ฤาษีมีจิตผูกพันในโลกียวิสัยเหนียวแน่น จนเสื่อมถอยจากความมุ่งภักดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า ในที่สุด เมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ก็ต้องไปบังเกิดเป็นมันไตรชนต่อไปอีก มิได้บรรลุโมกขธรรมดังใจปรารถนา พระศุกร์ตายจากชาตินั้นแล้ว ไปบังเกิดเป็นโอรสของกษัตริย์ แคว้นมันทรราช จากนั้นก็เกิดไปเป็นโอรสของพระราชาแห่ง แคว้นโกศล เวียนว่ายตายเกิดอีกนับร้อยชาติ ในที่สุดก็ไปเกิดไปเป็นพราหมณ์ ผู้ละชีวิต คารวาสออกไปบำเพ็ญพรตเป็นฤาษี ตั้งอาสมอยู่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา กระทำความเพียรมุ่งภักดีต่อองค์พระมหาเทพ หวังความหลุดพ้นทุกข์เป็นที่ตั้ง ตลอดเวลาที่พระศุกร์ไปเวียนว่ายตายเกิดอยู่หลายยุคหลายสมัยนั้น ร่างกายเดิมที่นั่งอยู่บนชานอาสมของพระภฤคุก็มิได้เน่าเปื่อยหรือแตกทำลายไปตามวิสัยโลก เพียงแต่ หดเหี่ยวย่นลงเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก เมื่อเวลาผ่านไปช้านาน ถูกแดดถูกลมและฝนกระหน่ำ ซากสังขารนั้นก็หล่นกลิ้งลงไปอยู่ใต้ถุนอาสม แต่มิได้เป็นอันตรายด้วยเขี้ยวเล็บของสัตว์ป่าใดๆ เพราะอำนาจตบะอันแรงกล้าของพระภฤคุประชาบดีและความศักดิ์สิทธิ์ของวนาสมคุ้มครองอยู่ จนในที่สุด พระภฤคุมหามุนีออกจากยานและลืมตาขึ้น เมื่อมองไม่เห็นลูกคนโปรดอยู่ณที่นั้น ก็ออกเที่ยวตามหา พบซากตายแห้งของลูกชายนอนกลิ้งอยู่ใต้ถุนอาสมก็ตกใจนัก รีบอุ้มขึ้นมาวางบนพื้น ประคองกอดไว้ พลางละล่ำละลักด้วยความตระหนกอันล้นพ้น อนิจจาเอ๋ยอุสนัท ทำไมเจ้าถึงกลายร่างเป็นวิกลวิการอย่างนี้ เจ้าเป็นอะไรไป ใครทำร้ายเจ้าหรือลูกรัก ตอบพ่อสิลูก แต่จะ สั่นจะปลุกอย่างไร ซากตาแห้งนั้นก็มิได้ไหวติง หรือแสดงอาการรับรู้แม้แต่น้อย พระจอมฤาษีก็เศร้าเสียใจยิ่งนักน้ำตาไหลพรากไม่ขาดสาย พร่ำรำพันเหมือนคนขาดสติ โอ้ลูกรักของพ่อ ทำไมเจ้าไม่ตอบพ่อ เจ้าตายเสียแล้วหรือ พูดกับพ่อสิ พูดกับพ่อสักคำได้ยินไหมลูก ในตาอันแดงกล่ำของพระพรหมบุตร แลไปเห็นหลุมกุล ซึ่งใช้เป็นที่สังเวยไฟ ศักดิ์สิทธิ์ดับสนิท เพราะสิ้นเชื้อไปนานแล้ว พลันความคิดก็แล่นวาบขึ้น ชะ ชะ พระอัคคณี เจ้าเป็นไฟศักดิ์สิทธิ์อยู่กับข้ามาตลอดเวลา เป็นประจักษ์พยานในพิธีกรรมของข้ามาทุกครั้ง ไฉนจึงละเลยไม่ดูแลลูกของข้า เวลาที่ข้าเข้ายานสนิท เจ้าละหน้าที่หลบหูหลบตาไปข้างไหนเสียเล่า ออกมาหาข้าเสียดีๆ ข้าจะลงโทษให้สะสมแก่ความผิดทีเดียว เจ้าตัวชั่วช้าเจ้าจะสาป ข้าจะสาปเจ้าเดี๋ยวนี้ ยังมิทันที่คำสาปสัน อันร้ายกาจจะผ่านพ้นริมฝีปากของพระมหาฤาษี พระอัคนีเทพก็รีบปรากฏร่างขึ้นต่อหน้า เปล่งรัศมี เรืองโรจน์ไปทั่ววนาสม พลางกุมพระหัตถ์น้อมศีรษะ กระทำอัญชลี ความนอบน้อมยำเกรง ข้าแต่พระมหามุนี ท่านอย่าเพิ่งโกรธข้า มีอะไรจะแก้ตัว พระพรหมฤาษีตวาดเกรี้ยวกราด ว่ามาเร็ว เหตุที่บังเกิดครั้งนี้ไม่ใช่เป็นความผิดของข้า พระศุกร์มิได้อยู่ปฏิบัติท่านตามหน้าที่ หากเผลอไผลไปตามหญิงงามเพราะความไม่รู้จักระงับอารมณ์ ผลแห่งโลกียะดำกฤษณา จึงทำให้จิตวิญญาณต้องร่อนเร่ไปได้รับความเดือดร้อนชาติแล้วชาติเล่า พระอัคนีเล่า อันหนึ่งพระยมเทพก็มิได้เตือนท่านให้รู้ ความผิดควรเป็นของพระยมเทพส่วนหนึ่งด้วย ธรรมราชอยู่ไหนข้าอยากรู้นัก พระภฤคุตวาดด้วยแรงพิโรธ ยกไม้เท้าพรหมทันขึ้นกวัดแกว่ง เป็นแสงแวบวาบสว่างราวแสงอัคนีบาททันใด พระยมก็ปรากฏกายขึ้นเบื้องหน้าและกระทำอัญชลี ข้าเรียกท่านเรียกหาข้าหรือ ใช่แล้ว เจ้าเอาลูกข้าไปไว้ที่ไหน พระภฤคุตวาด ท่านไม่ควรจะโกรธข้าพระยมตรัสยิ้มยิ้มข้าไม่มีอำนาจจะฆ่าชีวิตใคร ต่อใครโดยพลการทุกอย่างเป็นไปตามกฎของกรรม อันใครๆจะฝ่าฝืนมิได้ พระศุกร์ ต้องมีอันเป็นไปดังนั้น เพราะกรรมเก่าและมายาชักนำให้เตลิดไป จิตที่ห่อหุ้มไปด้วยมายาคือความหลงผิดทำให้ต้องเสวยวิบากเวียนว่ายตายเกิดในภพต่างๆหลายครั้งหลายคราว มิรู้จักจบสิ้น บัดนี้พระศุกร์ไปเกิดเป็นฤาษี บำเพ็ญพรตอยู่ แทบฝั่งแม่น้ำคงคา อกุศลกรรมนั้นกำลังจะสิ้นสุดแล้วถ้ากระนั้น พระมหาฤาษีใคร่ครวญอยู่ครู่หนึ่ง ความโกรธค่อยบรรเทาเบาบางลง ท่านจงไปรับดวงปราณของลูกข้ากลับคืนมาสู่ร่างนี้ร่างของ พระธรรมราชหายวับไปในอึดใจทันที ร่างอันเหี่ยวแห้ง หงิกงอวิกลวิการของพระศุกร์ก็เริ่มกระตุกกระดิก มีลมหายใจผ่อนเข้าออก และความเปล่งปลั่งสมบูรณ์ของร่างกายวัยหนุ่มฉกรรจ์ก็กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง ฟื้นแล้วฟื้นแล้วโอ้ลูกรักของพ่อ พระภฤคุ มหามุนีละล่ำละลัก ด้วยความปิติสุดระงับ กอดรัดร่างบุตรชายด้วยความเสน่หาในที่สุดเจ้าก็กลับคืนมาเจ้ากลับคืนมาจริงๆพระมหามุนีเรียกประชุมบรรดาเทพฤาษีและพรหมฤาษีทั้งหลายในวันต่อมา เพื่อทำขวัญอวยพรแก่ลูกรักเป็นมหายัญญพิธีอันเกริกไกร แม้ทวยเทพทั้งหลายก็พากันมาร่วมสมโภชอย่างคับคั่ง และในท่ามกลางพิธีอันยิ่งใหญ่และศักดิ์สิทธิ์นั้น พระศิวะเป็นเจ้าก็ปรากฏพระองค์ขึ้นพร้อมด้วยพระชายา พระแม่อุมาเทวี พระผู้ทัดจันทร์เป็นปิ่นตรัสแก่พระภฤคุและพระศุกร์เข้ามาใกล้ทรงอำนวยพรว่าพระศุกร์เอ๋ยข้ามาครั้งนี้ประสงค์สองอย่าง จะให้พรแก่เจ้าอย่างหนึ่ง และจะแต่งตั้งตำแหน่งแก่เจ้าอีกอย่างหนึ่ง นับแต่นี้ต่อไปเจ้าจงเป็นผู้รู้มนต์ชุบชีวิตผู้ตายให้ฟื้น อันมีชื่อว่า มนต์มฤสัญชีวินี มนต์นี้ข้ามอบให้แก่เจ้าแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น นอกจากมนต์วิเศษนี้แล้วข้าขอยก บรรดาขุมทรัพย์อันประกอบไปด้วยทองคำและรัตนมณีทั่วพิภพให้แก่เจ้า เจ้าจักได้นามว่าเป็นวสุบดีหรือเจ้าแห่งโภคทรัพย์ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แม้ท้าวกุเวรผู้มั่งคั่งก็จะต้องมาขอพึ่งพาอาศัยเจ้า เจ้าจงแบ่งให้เขายืมไปใช้เพื่อกิจการของชาวโลก สักหนึ่งในสี่ของทรัพย์ทั้งหมด เจ้าจงเป็นผู้เฉลียวฉลาด เป็นกวี เป็นผู้ที่มีอายุยืนนาน แม้ละโลกนี้ไปแล้วจงไปเป็นดาราที่สุขใสงดงามที่สุดในท้องฟ้า มีชื่อว่า สุขดาราในอนาคตกาลนั้นเถิด ส่วนตำแหน่งที่ข้าจะ ตั้งเจ้าก็คือเจ้าจงเป็นครูของบรรดาอสูรทั้งหลายในสากลโลก เทียบเท่ากับพระฤหัสบดีผู้เป็นครุเทพ เป็นครูของทวยเทพทั้งหลาย เหตุที่เจ้า จะได้เป็นอาจารย์ใหญ่ของอสูรทั้งหลายก็เพื่อดูแล ชี้แจงความถูกต้องและความดีงามแก่เขาเหล่านั้น เพื่อจะได้ ลดหย่อนผ่อนคลายการทำผิดทำบาป จะได้ไม่ถูกฆ่าถูกทำลายโดยใช่เหตุ เพราะในหมู่อสูรทั้งหลายนั้น มีทั้งชั่วและมีทั้งดีปรากฏ เจ้าจงทำหน้าที่ของเจ้าโดยเต็มความสามารถเถิด พระโลกเกศวรทรงหันพระพักตร์มาทางพระภฤคุ พรหมบุตร พลางแย้มพระสวนตรัสว่าครั้งก่อนในอดีตกาล ลึกดึกดำบรรพ์ เจ้าเคยทดลองพระผู้เป็นเจ้าทั้งสาม ยังจำได้หรือไม่ และครั้งนั้นเจ้ากล่าวหาว่าข้ามิได้ให้เกียรติแก่เจ้าเพราะข้ามิได้ต้อนรับเจ้าดูเหมือนว่าข้ามิใยดีที่จะต้อนรับแขกเสียเลย ก็บัดนี้ข้ามาสู่พิธีของเจ้าโดยที่เจ้ามิได้เชิญชวนข้าสักนิด เจ้ายังเห็นว่าข้ามิได้ให้เกียรติแก่เจ้าอีกกระนั้นหรือ หามิได้พระเจ้าค่ะข้าพระบาทเป็นคนผิดคนโง่เขลาเบาปัญญาโปรดทรงยกโทษให้ข้าพระบาทด้วยเถิด พระภฤคุประชาบดีกราบทูลตะกุกตะกัก พระจันทรเขศวร ทรงยิ้มละไมในพระพักตร์มิได้ตรัสต่อแต่ประการใด ทรงจูงกร พระ แม่อุมาเทวีขึ้นประทับบนหลังพญานนทิโคผู้เผือกผ่อง ผู้หมอบอยู่แทบพระบาท พญานนทิก็ลุกขึ้นยืนผงาดสง่านำพระผู้เป็นเจ้าทั้งสองพระองค์เสด็จขึ้นสู่นภาอากาศมุ่งสู่ยอดเขาหิมาลัยในชั่วพริบตา จบลงแล้วนะคะประวัติของ พระศุกร์ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะ มีความสุขกับการได้ฟังประวัติในครั้งนี้นะคะ ติดตามรับชม เรื่องเล่าจากไกรลาสได้ใหม่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ